วันนี้ขออนุญาตเปิดสูตรไก่อบโอ่งที่ร้านพี่ตุ๊กบอกลูกค้าเลยว่าอร่อยมากเป็นไก่อบโอ่งแบบหนังนุ่มหนังกรอบแล้วก็คือแบบเนื้อหลุดออกมาเลยป๋าพร้อมไหม
พร้อมครับ
เริ่มป๋าวันนี้หนูอยากให้ป๋าเปิดสูตรเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่อยากจะทำอาชีพไก่อบโอ่ง
ได้ครับ
แล้วน้ำจิ้มป๋าเขาแซ่บมากอ่ะป๋าเริ่มเลยทำยังไงไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่งนี้นะครับแล้วก็หมักด้วย พริกไทยดำนะสูตรนี้เป็นสูตรพริกไทยดำมันจะมี2สูตรนะฮะสูตรพริกไทยดำกับสูตรขมิ้นนะครับสูตรพริกไทยดำนี่ก็มีกระเทียมนะฮะกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำไทยขาวนะฮะรากผักชีนะครับนะฮะ ก็คลุกเคล้ากันพวกน้ำตาลพวกอะไรนี้เราก็มีนะแล้วก็หมักไว้1 เดือน1 คืนนะฮะไม่ใช่1 เดือน1 คืนนะฮะหมัก1 คืนโดยแช่น้ำแข็ง คือน็อกในรางน้ำแข็งนะครับให้มันเย็นจน เนื้อเนี่ยไอ้น้ำที่มันซึมเข้าไปในเนื้อนะฮะน้ำซึมเข้าไปในเนื้อ
หนูถามอีกรอบส่วนผสมมีอะไรบ้างในการเป็นเครื่องหมักมัน
พออันนี้พริกไทยดำนะครับ
พริกไทยดำพริกไทยขาว
รากผักชีกระเทียม
กระเทียม
นะฮะ ก็อันนี้จะมีแค่นี้นะฮะ
มีแค่นี้หมักแค่นี้เหรอจ้ะ
แต่อีกสูตรห นึ่งก็จะมี
จ้ะ
ขมิ้นนะฮะ ขมิ้น
ขมิ้น
ลูกผักชี
ลูกผักชี
นะฮะแล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้โอ้เพราะว่าบางอันมันมีแบบตะไคร้อ่ะมันก็เลยแบบว่า
ใช่ สมุนไพรก็จะมีเท่านั้นแต่
อ๋อมีเท่านั้น
หลักๆก็จะเป็นเครื่องปรุงต่างๆนะฮะสมุนไพรจะมีเท่านั้นนะฮะแล้วก็หมักเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยววัน จ้ะวันนี้คือเราจะทำให้ดูว่าหมักและเสียบยังไงเดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปเต็มให้
ครับ
นะคะวันนี้พอดีว่าป๋าแกทำมาเสร็จหมดแล้วก็เลยบอกสูตรไปก่อนสำหรับใครที่อยากจะทำอาชีพไก่อบโอ่งก็ติดตาม EP ต่อไปแล้วเริ่มทำยังไงต่อป๋าเริ่มเลย
ตอนนี้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะขายแล้วนะฮะ
พร้อมที่จะขายแล้ว
นี่ครับโอ่ง
โอ่งเขาใช้เป็นเตาถ่าน
อันนี้เป็นเตาถ่านนะฮะอันนี้พร้อมสุกเรียบร้อยแล้วที่จะพร้อมเสิร์ฟนะครับ
นะคะ ใช้เวลานานแค่ไหน
ใช้เวลา เดี๋ยวนะฮะ เราจะอบด้านนี้ก่อน40 นาทีนะฮะ แล้วก็กลับมาด้านนี้นะครับด้านนี้อีก10 นาทีแต่กลับมาด้านนี้คือ ความสำคัญที่กลับมาด้านนี้คือปุ๊บผมต้อง ใช้ เหล็กแหลมนะฮะเสียบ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 เพื่อให้น้ำของไก่เนี่ยที่มันไม่ควรอยู่ในนี้เอาออก
ออก
ความอร่อยมันจะ
โอ้
ดี
หนังมันก็เลยกรอบ
หนังมันจะได้กรอบ
อ๋อ
กรอบนอกนุ่มในอร่อยข้ามวันข้ามคืนครับ อันนี้เป็น
อร่อยข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ
ใช่ทำวันนี้
คำนี้ไม่ ค่ะ
อร่อยยันวันพรุ่งนี้เลย
โอ้โหอร่อยยันถึงพรุ่งนี้เลย
ไม่เชื่อนะฮะซื้อไปแล้วเอาไปเก็บไว้ในสำรับไม่ต้องอุ่นพรุ่งนี้ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมครับการันตีเลยครับ
อ๋อ ป๋าชื่อป๋าอะไรครับ
ชื่อเหลิมครับป๋าเหลิมครับ
ป๋าเหลิมนะครับ
ฮะ
วันนี้ตั้งใจมาให้สูตรเลย
ใช่ครับอันนี้
ใช่
อ๋อ
สูตรนี้ผมก็ขายเมื่อตอนอายุ18-19 ที่บ้านเป็นพ่อค้าอยู่แล้วที่บ้านครอบครัวเป็นพ่อค้าอยู่แล้ว 18-19แล้ว
อ๋อ พี่การสัก
อ่ะ
ก็
เฮียสัก
สูตรนี้อร่อยข้ามวันข้ามคืนอันนี้ไม่เกินจริงใช่ไหมป๋า ไม่เกินจริงเนาะ
ไม่เกินจริงฮะ
ไม่เกินจริงมันอร่อยจริงู
เข้าไปด ในคลิปของพี่หนุ่ม Channel ได้ใครมาทำไว้แล้วก็แกเอาไป
จ้ะ จ้ะ
test แล้วก็แกบอกว่า
จ้ะ อร่อยจริงอันนี้หนูการันตี
อร่อยจริง
confirm เลยอร่อยจริง คือเนื้อเนี่ยเวลาสับลงไปมัน อันนี้เลยอ่ะ
แต่มันจะนุ่มเนี่ยหนังไม่กรอบมาก
โอ้
หนังไม่กรอบนะฮะ
อืมกรอบเลย
กรอบนะร่อนนะครับ
หื
นะฮะ
ม
จะแบบหนังกรอบร่อนนุ่มในเลยนะครับอร่อยข้ามวันนะฮะ
จริงอร่อยข้ามวันจริงอันนี้
แล้วก็น้ำจิ้มผมจะไม่เหมือนใครนะครับผมจะเป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดแต่ซีฟู้ดไม่ธรรมดานะครับไปทำยำทำอะไรได้หมด แต่ดัดแปลงจะไปทำเป็นน้ำจิ้มปลาหมึกก็แค่ใส่กระเทียมลงไปนะแต่อันนี้เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเรา ปกติไก่อบโอ่งก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมฮะแต่วันนี้ผมไม่ใช่ผมต้องแหวกแนว
ค่ะ
เพื่อเป็นอย่างนี้ให้คนร้องแบบว่าเฮ้ยว้าว
ว้าวว้าว
ของว้าวเสียตังค์แน่นอน
โอเค
ค่ะโอ้
สองว้าวเสียตังค์แน่นอนโอเค
ย วันนี้เดี๋ยวจะท้าพิสูจน์อันนี้จะให้ลูกค้าชิม
ครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าชิมแล้วให้ลูกค้าแบบว่า confirm ให้หน่อยว่ามันอร่อยจริงไหม
การันตีว่าเฮ้ย อร่อยจริงไหมนะฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวป๋าจัดให้ลูกค้าชิมเลยนี่แถวไก่อบโอ่งคือยาวมากแม่ แถวไก่อบโอ่งคือยาวมากแม่
วันนี้เราแจกไม่น้อยแจกให้กินให้รู้ว่ารสชาติเลยครับถ้าแจกน้อยๆก็เดี๋ยวไม่รู้รสชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้ เลยนะ เราแจกได้อย่างนี้เพราะว่ามีสปอนเซอร์ใจดีนะครับคนนี้เลย
นี่แหละค่ะ
อยากให้ลูกค้าได้กินแล้วก็วันนี้เป็นวันมาฆบูชาหนูถือว่าหนูก็ได้ทำบุญใหญ่ไปด้วยอ่ะป๋าอ่ะ คีบนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าชิมเลย ค่ะ
ต่อคิวแล้วค่ะ
คนต่อคิวแล้วเดี๋ยวให้ราดน้ำจิ้มเองเนาะใครอยากราดมากราดน้อยแต่น้ำจิ้มเด็ดจริงอยากให้ลูกค้าได้ชิมจริง เสียบไม้ให้ นะคะ ไม้คนละอันเลย
ขออนุญาตตัวต่อไป
ตัวต่อไป วันนี้เราเอามากี่ตัวนะจ๊ะ
60 ตัวครับ
60ตัวขายด้วยแจกด้วยนะคะ
ขายด้วยแจกด้วยครับเมื่อเช้า
หมดแล้วไหมคะ
ที่แจกช้าเพราะว่าลูกค้ามาต่อคิวซื้อ ลูกค้ามาต่อคิวซื้อบอกให้มาวันนี้ขายถูกวันนั้นดู160วันนี้130เองเราขายตามขนาด เราได้ไก่มาขนาดไหนเราก็ขายตามขนาดนั้นนะ เราไม่ได้เอาราคาเป็นที่ตั้งนะเราเอาคุณภาพเป็นที่ตั้ง วันนี้อาจจะสับแบบเละหน่อยนะครับ จะสับแบบหน้าตาเหมือนเจ้าของร้านนะครับหน้าตาหล่อๆเนี่ย
สับแบบหล่อๆใช่ไหมครับ อ่า
อาจจะพูดนะโอ้โหทุกคนต่อคิวแล้ว
จ้ะน้ำจิ้มราดได้เลยนะจ๊ะพี่น้ำจิ้มพี่ราดได้เลยนะจ๊ะ แล้วชิมแล้วบอกหนูหน่อยว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะจ๊ะน้ำลูกค้า เรียนเชิญได้เลยจ้ะป๋าสับเลยไหม ป๋าเอาต้องสับอีกไหม มันจะไม่พอนะป๋าแถวยาวมากนะป๋า ลูกค้านะคะ สวัสดีครับ ชิมดูนะคะชิมดูว่าอร่อยไหมวันนี้ไก่อบโอ่งรับประกันความอร่อยเลย นะคะรับประกันความอร่อยจ้า ก็มาซื้อได้ทุกวันนะคะวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะจ๊ะไก่อบโอ่งจะขายที่นี่ทุกวันนะจ๊ะ แบบ เรียนเชิญเลยจ้าราดน้ำจิ้มได้เลยจ้า
อ๋อวันอังคารถึงวันอาทิตย์เลย ใช่ครับอยู่ตามบริษัทเลยครับตาม
อ๋ออยู่ตามบริษัทเลยก็คือพูดง่ายมาทุกวัน
ใช่ครับ ขายทุกวันครับ
ราดน้ำจิ้มไปด้วยน้ำจิ้มอร่อยมากจ้ะ เลยนะจ๊ะไก่อบโอ่งนะคะวันนี้แจกจนหมดละพี่จ๋ามาได้เลยจ้ะราดน้ำจิ้มไปด้วยคุณแม่น้ำจิ้มอร่อยจ้ะคือน้ำจิ้มอร่อยมากลูกค้าอยากให้ลูกค้าได้กินน้ำจิ้มมันไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ โอ้โหคุณแม่เรียนเชิญจากไก่อบโอ่งจ้ะ ราดน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก ทำขายแบบไหนทำแจกแบบนั้นจ๋าหยิบได้เลยจ้ะราดน้ำจิ้มได้เลยคุณแม่ นะคะ คุณแม่หยิบได้เลยจ้ะหยิบได้เลยจ้ะ หยิบได้เลยจ้ะ
วันนี้วันเดียวนะครับ ทุกคนที่แจกนะครับ วันนี้นะฮะ
วันนี้วันเดียวเลยแม่ขา
ที่ร้านพี่ตุ๊กเรสเตอรองนะครับ ผมโอ้โหวันนี้เขามี
แม่ราดได้เลยจ้ะ
ทำโรงทานนะครับ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
บริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโซน ศูนย์อาหารนะครับ ผมก็อยู่ที่ร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะครับนี่นะฮะกระแสแรงมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับผม มาช้อปปิ้งนะครับ มาหาอะไรกินอร่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีของฝากนะครับ ขายในราคาส่งด้วยนะครับทุกคนในโซนนี้ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ พี่ตุ๊กก็ตอนนี้ยังยินดีต้อนรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาขายสินค้าที่นี่ใช่ไหมครับ
ก็ยินดีต้อนรับอยู่ค่ะมาได้มาติดต่อผู้จะมาติดต่อหัวหน้าศูนย์ที่นี่ได้เลยนะคะ
ครับผม
แม่เอาได้เลยจ้ะ
ครับผมก็ติดต่อกับน้องๆแอดมิน
มาติดต่อหัวหน้าศูนย์
หัวหน้าศูนย์
ที่นี่จะมีหัวหน้าศูนย์นะคะชื่อแมวมาหาคนชื่อแมวได้เลยคุณแมวจะเป็นหัวหน้าศูนย์ที่จะดูแลพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็มาติดต่อน้องได้เลยว่าจะขายอะไรจะแบบไหนแต่ถ้าสินค้าที่ไม่ซ้ำกันที่นี่ยังไม่มีก็ต้องยินดีต้อนรับพ่อค้าแม่ค้าใหม่ค่ะ
ครับผมสุดยอดมากๆเลยนะฮะก็ฝากติดตามเพจพี่ตุ๊กนะครับผมเพจพี่ตุ๊กเพจอะไรนะครับ
ค่ะ เพจเนี่ยชื่อว่าพี่ตุ๊กนะพี่ตุ๊กเลยค่ะภาษาไทยพี่ตุ๊กตรงตัวเลยนะคะ ก็จะเป็นเพจที่ เป็นแม่ค้าไลฟ์สดตุ๊กเริ่มจากการเป็นแม่ค้าไลฟ์สด ค่ะ
ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ FC ได้ดูนิดนึงนะครับนี่เป็น
ได้ค่ะได้ค่ะ บาร์บีคิวก็ยังแจกฟรีอยู่นะคะ
โอ้โหดูครับทุกคนนี่
คุณแม่บาร์บีคิวก็ยังแจกฟรีเอาน้องเรียนเชิญได้เลยน้องหยิบได้เลยลูก หยิบได้เลยลูกบาร์บีคิวก็ยังแจกฟรีลูกชิ้นแจกฟรีจ้าลูกชิ้นก็ยังรับประทานได้บาร์บีคิวกินได้อะไรที่มีตรงนี้กินได้เลยลูกค้า นะคะ
คุณแม่หมดแล้วใช่ไหมครับ
เหลือแต่กระทะแล้ว
คุณแม่ขายอะไรครับเนี่ย ข้าวขาหมูนะฮะก็ไปดูในคลิปตะลอนถ่ายคลิปได้นะครับถ่ายให้ดูสับมันมากนะฮะทุกคนราคากล่องละ35 บาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แบบกล่องใหญ่ๆเลยนะ
กล่องใหญ่ๆ35 บาทคือกินอิ่มอ่ะกินคนเดียวคือกินไม่หมดอ่ะ35แต่แม่แกให้เยอะ
ครับผม ให้เยอะมากนะ
ให้เยอะมาก
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านประจำที่มาขายอยู่ที่นี่นะครับนี่
พ่อค้าแม่ค้าก็มาติดต่อคุณแมว
จ้า
เอาของมาต้องเอามาให้ชิมก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่อร่อยเราจะลำบากใจทีหลังนะคะ มีอะไรฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าฝากได้เลยค่ะ
ก็ฝากพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจนะคะ ของที่จะมาขายก็คือยินดีต้อนรับทุกร้าน แต่ก็ให้เอามาให้พี่ตุ๊กชิมก่อนเพราะว่าสินค้าอยากให้มีคุณภาพรสชาติ ราคาหน้าตาอาหารจะได้แบบเป็นในมาตรฐานเดียวกันเนาะที่มาขายก็อยากให้แม่ค้าพ่อค้าได้ขายทุกร้านเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาแล้วขายไม่ดีอันนี้เราจะซีเรียสมากพ่อค้าแม่ค้าคนไหนมาแล้วขายยอดขายไม่ได้เท่ากับร้านอื่นเราก็จะต้องพิจารณาว่ามันเกิดจากอะไรเราพอจะช่วยได้ไหมถ้าเราช่วยได้เราจะช่วยโปรโมททำโฆษณาให้แต่ถ้ามันสุดแล้วที่ลูกค้าไม่เลือกเราก็ต้องพิจารณากันไปนะคะที่นี่เราอยากให้ทุกคนขายดีแล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้าขายได้คือทุกอะ เอาพ่อค้าแม่ค้าเป็นหลักทุกบอกตรงๆเลยว่าตลาดอะทำแล้วเราต้องการกำไรไหมไม่ต้องการขาดทุนแต่ไม่ได้ต้องการกำไรอะไรมากนะคะขอยึดพ่อค้าแม่ค้าเป็นหลัก ค่ะ
ครับถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อทาง
ติดต่อได้มาติดต่อใช่ติดต่อพี่แมวได้เลย
พี่ตุ๊กได้เลยนะครับ ติดต่อทางเพจ ใช่ไหม
เพจ
ทางเพจไม่ได้เพราะว่าทางเพจอะเราอะตอนนี้ตุ๊กมีช่องทางการขายอะ3ช่องทางเพจจะไว้สำหรับไลฟ์สดเป็นอีกบริษัทหนึ่ง
ครับ
นะคะศูนย์อาหารตัวนี้จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งแล้วก็ร้านขายส่งเป็นอีกบริษัทหนึ่งเราจะมีหัวหน้างานแต่ละคนที่ดูแล ถ้ามาสนใจเดี๋ยวอาจจะให้เบอร์เดี๋ยวพอให้เบอร์พี่แมวไปแล้วติดต่อพี่แมวมาดีกว่า
ได้ค่ะ
จะตรงเลยเพราะว่าแอดมินจะไม่รู้เรื่องของศูนย์อาหารพวกนี้เลย
อ๋อนะครับ
ใช่จ้ะ
ให้เบอร์
เดี๋ยวขอเบอร์
ให้เบอร์ก็ได้ค่ะ084ค่ะ650 0716จ้ะ
อีกทีหนึ่ง
084 650 0716
นะครับก็ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลย
ได้ค่ะได้
นะครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับป๋าเหลิมไก่อบโอ่งนะครับวันนี้หมดไปกี่ตัวนะครับป๋า
สวัสดีครับ วันนี้ทั้งหมด60ตัวครับแต่คุณตุ๊กเหมาไว้หมดแล้ว เหมาหมดแล้วครับ
ครับ
ก็เหลือสับแจกอีก2องค์แค่นั้นเองสับแจกพนักงาน
ครับผม ครับ
นะฮะ
ป๋าไปขายที่ไหนบ้างครับ
ผมขายอยู่ที่ตลาดบุญนันท์นะฮะตลาดบุญนันท์ดอนเมืองนะที่เคยขายแล้วก็ เคยขายอยู่ในตรงคลองสามนะครับนะคลองสามแล้วก็อยู่ แถวแถวตามคลองนะผมขายอยู่หลายที่ค่อยๆหมุนเวียนไปแต่ตอนนี้ขายหลักที่นี่แล้วครับนะ
ขายหลักที่นี่นะครับใครที่มาร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะฮะ
ใช่ ใช่
โซนศูนย์อาหารก็มาเจอป๋าเหลิม
ใช่ใช่นี่ตรงนี้เลยครับที่ขายตรงขายประจำตรงนี้แล้วฮะ
ได้นะครับ ราคาตัวเท่าไหร่นะฮะเริ่มต้น
130 บาทกับ160 บาทฮะแต่ถ้าจะไก่จะขึ้นจะลงมันอยู่ที่น้ำหนักตัวฮะบางวันมา140 150 บาท
ถ้าเรามาขายที่นี่ยังมีรับออกงานไหมครับ
มีครับถ้าใครต้องการออกงาน
มีนะ
เชิญได้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวแต่ว่าถ้าออกงานปุ๊บ ต้องมียอดนะครับ 50 ตัว
ครับ 50ตัวนะ
ใช่ครับ
ติดต่อได้ทางช่องทางไหนครับเบอร์โทร
เบอร์โทรนะฮะเบอร์โทร 093 645 5698 นะฮะหรือ Facebook นะฮะป๋าเหลิมไก่อบโอ่งนะครับ
ครับผม วันนี้ต้องขอบคุณป๋าเหลิมมากๆนะฮะที่ให้วิทยาทานกับคนที่
ครับ
ดูในช่องตะลอนถ่ายคลิปนะครับผม
ครับผม
ใครที่สนใจ
ติดต่อแฟรนไชส์ก็มาได้เลยนะฮะ
สูตร แฟรนไชส์ก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้นะครับผมป๋าเหลิมไก่อบโอ่งได้นะครับหรือว่าอยากจะมาชิมดูก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
มาได้เลยนะ
มาได้เลยที่ร้าน คุณตุ๊กขายตรงขายคุณตุ๊กขายส่งนะครับนะ
ครับผมโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณป๋าเหลิมมากๆนะครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ตะลอนถ่ายคลิปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม